ก้อนเมฆกับชายแก่
ฝนไม่ตกมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย ดูสิ พื้นดินแตกระแหงไปหมด ต้นไม้ก็แห้งใกล้ตาย หญ้าสักต้นหาแทบไม่มี ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น เพราะว่าไม่มีน้ำในการเพาะปลูก นั่นก้อนเมฆนี่นะ หยุดก่อนก้อนเมฆน้อย ได้โปรดฟังคำขอจากชายชราผู้นี้ด้วย มีอะไรล่ะจ๊ะ ว่ามาได้เลย หมู่บ้านแห่งนี้ประสบภัยแล้งหนักมาก เราแทบไม่มีน้ำกินน้ำใช้ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป พวกเราต้องอดตายกันแน่ๆ ลุงใจเย็นนะจ๊ะ ฉันช่วยแน่นอน แต่ว่าตอนเนี้ยฉันมีน้ำฝนเพียงน้อยนิด เกรงว่าจะไม่พอกับความต้องการของลุงและคนในหมู่บ้าน ขอให้ลุงอดทนรออีกนิดนะจ๊ะ ฉันเข้าใจแล้ว
วันต่อมา
อ้าวป้าจะไปไหน ฉันว่านะฉันต้องย้ายที่อยู่ใหม่แล้วแหละ หมู่บ้านแห่งเนี้ยมันแห้งแล้งเกินไป อยู่ไปก็มีแต่อดตาย ฉันได้ยินมาว่าหมู่บ้านทางนู้นน่ะอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ เอ็งจะย้ายไปกับฉันไหมล่ะ โอ้ยฉันไม่เอาเลยหรอก ฉันเกิดที่นี่ ฉันก็ขอตายที่นี่ ยังไงซะ ฉันก็ขออวยพรให้ป้าโชคดีนะ ขอบใจขอบใจ ไว้ฉันจะมาเยี่ยมใหม่ เมื่อไรก้อนเมฆน้อยจะผ่านมาทางนี้อีกนะ นั่นไงนั่นไง ก้อนเมฆน้อย เห็นฉันหรือเปล่า ฉันอยู่ทางนี้ ว่าไงจ๊ะลุง ฉันก็จะขอฝนอีกตามเคยนะจ๊ะ ขอโทษอีกครั้งนะจ๊ะลุง น้ำฝนมันน้อยนิดเกินไป ตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมให้ แต่ลุงไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะพยายามรีบสะสมน้ำฝนให้มากพอ ลุงจะได้มีน้ำใช้อย่างเต็มที่
พูดจบ ก้อนเมฆน้อยก็ออกเดินทาง พยายามสะสมน้ำฝนให้ได้มากที่สุด
น้ำฝนยังไม่มากพอเลยอะต้องเดินทางต่อซะแล้ว
ชายแก่เฝ้ารอก้อนเมฆน้อยวันแล้ววันเล่า ก็ยังไม่มีวี่แววจะกลับมา ร่างกายของเขาขาดแคลนน้ำเป็นอย่างมาก เรี่ยวแรงที่มีก็เริ่มโรยรา
ตอนเนี้ยฉันไม่ไหวแล้ว เพลียเหลือเกิน ตอนเนี้ยฉันมีปริมาณน้ำฝนมากพอแล้วนะ ลุงจ๊ะฉันกำลังจะไปช่วย ได้โปรดอดทนรออีกนิดนะจ๊ะ
เมื่อเมฆน้อยมาถึงหมู่บ้านอันแห้งแล้งก็ไม่พบชายแก่ คนในหมู่บ้านที่เหลืออยู่ก็อยู่ในสภาพโรยแรง
ลุงหายไปไหนเนี่ย ลุงจ๊ะลุง ลุงอยู่ไหน ป้าจ๊ะเห็นลุงไหมจ๊ะ ฉันมีน้ำฝนมากพอมาให้ลุงแล้วนะ เอ็งมาช้าไปแล้วแหละเจ้าก้อนเมฆน้อย ตอนเนี้ยลุงตายไปแล้ว ถ้าฝนยังไม่ตกอีก อีกไม่กี่วัน คนในหมู่บ้านก็จะทยอยตายตามๆกันไป ความพยายามของฉันมันไม่มีค่าเลยเหรอเนี่ย ฉันตั้งใจสะสมน้ำฝนมาให้ลุงเชียวนะ นี่เจ้าก้อนเมฆป้าจะบอกอะไรให้นะ การที่เราจะให้อะไรใครสักคน ไม่ต้องรอให้มีมากพอ หรือรอให้พร้อมอะไรหรอก ให้เท่าที่มีก็ทำให้คนรับชุ่มชื่นหัวใจแล้ว ความพยายามน่ะเป็นสิ่งที่ดี แต่มันก็มีเรื่องของเวลาเป็นเงื่อนไข ฉะนั้นอย่ารอให้พร้อม เพราะคนที่เรารักอาจไม่มีเวลามากพอที่จะรอเรา อ้อก่อนลุงตายแกฝากมาบอกด้วยนะ ว่าขอบใจที่พยายามช่วยเหลือ
เมฆน้อยได้แต่หลั่งน้ำตาออกมาเป็นเม็ดฝนไม่ขาดสาย ให้กับชายแก่ที่จากไปโดยไม่ได้ล่ำลา